กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พ่อเที่ยงกาเดินทางมาที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์อีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะว่าวันนี้พ่อเที่ยงมาติดตามตัวเลขจากคุณลุงยุทธครับผม คุณลุงยุทธงวดก่อนนี่พ่อเที่ยงเดินทางมาเพิ่นให้เป็นสี่เจ็ดศูนย์เข้าเจ็ดศูนย์ตรงๆครับท่านผู้ชมงวดนี้พ่อเที่ยงก็ได้ต้องเดินทางมาอยู่ตัวเองมาติดตามตัวเลขเพื่อเอาไปฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะก็ได้ยินข่าวครับได้ยินข่าวได้คุยกับคุณลุงนั่นแหละว่ามื้อนี้เพิ่นจะย้ายให้เป็นหกตัวแล้วตัวใดที่ชื่นชอบที่สุดเพราะว่าเพื่อแฟนช่องหรือว่า เอฟ ซี ช่องสตาร์ดา channel ได้เบิ่งได้ฟังแล้วอาจจะเลือกตัวที่ลงทุนได้ได้ง่ายนะครับท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นเราต้องไปฟังกับ คุณลุงยุทธครับผมว่ามื้อนี้คุณลุงจะให้ตัวใดที่เป็นตัวเด็ดๆกว่าหมู่ผู้ชมเราไปเบิ่งไปฟังนำกันเลยครับว่าคุณลุงยุทธจะให้ตัวใดเป็นตัวเด็ดๆตัวที่จะ ลงทุนง่ายๆนะครับท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมมื้อนี้ลุงยศก็จะให้เป็นทั้งหกตัวหกชุดเลยครับผมท่านผู้ชม
หนึ่งสี่เจ็ด
ซึ่งแต่ก่อนมาจะให้แค่สามตัวนะครับ
สี่เจ็ดสองห้าแปดสาม หกเก้า
ครับ
นี่ตัวนี้
งวดนี้บอกครับ
เออ
เป็นงวดของวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
สี่เจ็ดสองห้าแปด สามหก
หนึ่ง
สามหกเก้า
ตาตาแยกเป็นสองตัวได้อยู่บ่ครับที่ในในกลุ่มนะครับ
ได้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 
กับคุณตา
อยู่อยู่
อยากให้คุณตา
อยู่นี่ก็แยกแม่ มักสามหกอยู่
ครับ
งวดที่มา
ครับ คุณตาเนี่ยมากสามหก
อ่าอ่า
ครับ
สามหก
เอาถ้าคุณ
แต่ว่ากันมันตัวหนึ่งมากก็มักเก้าศูนย์
ครับ
มันมืด
สามหก
ศูนย์พันศูนย์มันยั่งนี่นี่แม่น
มันมืด
ครับครับ
บ่ล่ะ แต่ว่าตัวนี้มันบ่มีศูนย์นี่
ครับ
ปัจจุบัน
เอาบ่มีศูนย์คือมักเก้าศูนย์
ยันตัวเก่าวันมามากันคันคันมันยั่งศูนย์นี่นี่
อ๋อ
ซุ่มนี่ใส่นะแต่ว่ากันอยู่นี่บ่มีศูนย์แล้วนี่
ครับ
กันซุ่มใหม่
สูตรเฮ็ดมานี่บ่มีศูนย์แม่นบ่ครับ
เออ บ่มีแล้วนี่ เพราะว่าศูนย์ ยั่งไล่ลงมาไล่ลงมาก็มีตัวนี้ มีหนึ่งสี่เจ็ด สองห้าแปด นี่มันวันศุกร์นี่มันก็
ครับ ตรง
ตรงวันศุกร์
สามหกเก่าตรงกับวันศุกร์นะครับเนาะเป็นเลข
เออมันออกวันศุกร์มัน
หวยออก
อืม
นี่มันตัวนี้
วันศุกร์ นี่แหละครับ ก็เป็นเด็กสูตรของคุณตายุทธนะครับ
นี่แหละ ซุมนี้มันวัน
คุณตาเน้นสามหกเก้าตัวเดิมนะครับ
อาทิตย์ซุมนี้มันวันอังคาร
สวัสดีค่ะคุณตา
วันอังคารมันก็บ่ออกแล้วมันมันออกวันศุกร์มันก็ต้องมาตัวนี้
อืม
พอวันที่สิบหกวันศุกร์หมด สามหกเก้า
ครับ
ว่าจะได้ก็ตา
นี่ครับท่านผู้ชม
ถ้าออกเป็นวันศุกร์จะเป็นสามหกเก้า
เออนี่วันศุกร์พอมันจะออกวันศุกร์เดี๋ยวงวดจะมา
ครับ
อืม
แม่นครับ
เอองวดก่อนมันก็ออกวันพฤหัส
ค่ะ
มันก็สี่เจ็ดศูนย์มันออกสองเจ็ดศูนย์นี่
อืม
อืมสี่เจ็ดศูนย์งวดที่แล้วเนาะ
วันนี้ก็วันศุกร์ เออ
บัดนี้งวดนี้
วันนี้ก็ออกวันศุกร์มันก็สามหกเก้า
สามหกเก้า
เอออันเขียนในละ
ครับ
โอ
ว่ามันวันศุกร์นี่
้
วันนี้อันหนึ่งสี่หนึ่งสี่เจ็ดมันจะใส่
อันเขาบอกว่า
นี่เขียนเป็นวันอาทิตย์นี่คันว่าอยากได้สาม
จะได้เก้าครับจะได้เก้าโต
เก้าตัวนี่ เออ แต่มันที่บ่ออกมันมันบ่ได้ออกวันอาทิตย์
อืม
อ๋อคันเป็นวันอาทิตย์มันต้องเป็นชุดบนแม่นบ่
เออถูกต้อง
ต้องเป็นหนึ่งสี่เจ็ด
เออ
อ๋อ
วันจันทร์มันต้องจังซี่
โอ้วันจันทร์ต้องเป็นตัว
จังซี่บัดนี้มันออกวันศุกร์เนี่ยมันต้องจังตัวนี้
อ๋อบอกง่ายๆก็เป็นเลขชุดเดียวคือเก่าน่ะแม่นบ่เพียง
ถูกต้องถูกต้อง
เขาบอกว่ามีเก้าเก้าตัวนี่คืออันนี้บอกเก้า
แต่ว่าขยายความให้เบิ่งซื่อๆ
เออนี่นะเก้าตัวมันเคลื่อน
ตัวนี่
อืม
นี่แต่ว่าตาที่มันบ่ได้ออกเนาะตัวนี้มันมันมันบ่ได้ออกวันนี้นะมันออก
เก้าตัว
อืม
วันศุกร์กับตัวนี้ตัว
ครับ
เป็นเป็นสามหกเก้า
ตัวสามหกเก้า
ความหมายนั่นขึ้นเป็นจังซี่แฟนคลับว่าจังซี่แฟนคลับว่าเมื่อกี้โทรมาเมื่อกี้นั่งรถมาเมื่อกี้คอยเพิ่นก็เลยว่าอันไปถามคุณตาอยู่ให้แน่ที่ว่าอันเอ็ดไว้แล้วจับไว้แล้วเก่าคูว่ามันเข้าคู่งวดนั่นคำว่าเก่าคู่คือเขาฟังผิดจะบอกว่าเก้าโตบ่คือเก้าคู่
เออจังซี่แหละ เออ เอาตัวก็นี่แหละ
เก้าโตคือเก้าคู่
เอาตัวนี่ดิเอาตัว
เก้าโตค่ะท่านผู้ชม
ต่อเลขตัวตัว
คำว่าเก้าโตบ่แม่นเก้าคู่แต่ถามว่าจับคู่บ่ได้ยินแต่อุยะตายุดว่าจับคู่นะหรือว่าจับคะ
อืม
บ่บ่ได้ว่านะ
อ๋อบ่ได้จับนะคะท่านผู้ชมหมายความมาเราหมายความว่าตัวเลขเก้าตัวมันออกอยู่ในนี่ล่ะแม่นบ่ตา
กันกันตอนนั้นก็ซื้อสองตัวสามตัวก็ได้นี่ซื้อกลับไปกลับมาจำนวนนี้อยู่ในนี่ละในวันศุกร์นี่
ครับในสามในใน
ในสามหกเก้านี่
อ๋อ
ในสามหกเก้านี่เนาะครับเนาะ
เออ
เพราะฉะนั้นหมายความว่าสามหกเก้านี่มันเป็นตัวเลขประจำวัน
ถูกต้อง
ประจำวันคือว่าสามหกเก้านี่คือตัวนี้ล่ะ
เออประจำวันศุกร์
เพราะว่าเพราะว่ามันออกวันศุกร์
จำวันศุกร์
เออวันศุกร์ตัวนี้นี่นี่
ต้อง
ค่ะ
ตัว
เป็นสามหกเก้าอย่างเดียว
สามหกเก้าอย่างเดียวทุกเมื่อ
ที่เป็นหนึ่งเจ็ดสี่บ่ได้
บ่ได้
ค่ะ
เพราะว่ามันบ่แม่นวันศุกร์
มันวันศุกร์เป็นวันอาทิตย์วันหยังไปพุ่นมันมันมันสิบ่ได้มันต้องอยู่นี่แหละ
อืม
ท่านผู้ชมบางคนก็อาจจะเข้าใจผิดนะคะ ว่าคุณตานี่จับเก้าคู่ไม่ใช่เก้าคู่ แต่มีตัวเลขเก้าตัว ซึ่งเป็นมันเป็นประจำวันของแต่ละวัน คุณตายกว่าเอ่อเลขงวดนี้มันออกวันวันอะไรคุณตามันศุกร์ใช่ไหม
วันศุกร์วันศุกร์วันที่สิบหก
วันศุกร์ใช่ไหมก็เลยให้ตัวเลขสามหกเก้ามาเท่านั้นเองแม่นบอ
ถูกต้อง
ถ้าเราจะเอาก็คือเราจับหมุนเวียนเวียนเลยมีสามหกเก้าจับคู่เอาหมุนเลยแม่นบอตา
เออจับ
ตัดเลนเอาแม่นบ่
เออก็จับเอาจับสามหกหกเก้าหยังสลับกันอยู่นี่แหละส่วนมากก็
ตัดเลนเลย ถ้าแม่นเอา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 จักสี่ได้บ่
หรือว่าสามเก้า
ฮะ
เขาอยากให้เจ้าลองจับเบิ่งหน่อยไหม ให้เจ้าลองเขียนเบิ่งให้อันจักหกคู่นี่ได้บ่เอาเอาปากกานี่
โอ้ย
แฟนคลับอัน
โอ้ย โอ้ยก็จักสิปีจังไหนก็เขียนเอาโลดนี่ก็ให้ซ้ำนี่แหละเนาะ
หึ เอาสมมติเจ้าสิฮู้ว่าเจ้าเน้นคู่ใดสินะ
ก็ซื้อ
เออแมน
ในใจเจ้าเพราะว่า
มักสามหกยิน
บอกให้มันข่อยจับก็บ่คือเจ้าจับแฟนคลับว่า
มักสามหก
เอา
เจ้าจับ
ให้ให้ให้ตายุทธเขียนให้เบิ่งเลย
อือ
เออ
ครับท่านผู้ชม
ให้แอดมินจับเขาเจ้าก็บ่เชื่อแล้วเนาะ
เพราะว่าจะ เวลาจับออกมามันก็จะได้เป็นหกคู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
สามหกนี่
ส่วนก็รอนะครับ
หกสามตัวตัวสี่กลับเนาะ
ครับผม
จับคู่ให้นะครับเดี๋ยวความ
เออ อันอันนั้นก็
ชัดเจนนะครับ
นี่แล้ว เก้าเก้าสามต้นนี่แหละ
ตัวใดเนี่ยครับเนาะครับเนาะ
เก้าหก สี่ ตามรักโมมักจุดนี้มัก หกสามสามหกอย่างนี้
โอ
เอาเจ้าบัด้นี้อันเจ้าเขียนจะคู่นี่สี่คู่บอกคะคุณตา
เออ สี่เออ
อ๋อคุณตาเขียนให้สี่คู่นะคะบัดนี้ค่ะคุณตารบกวนวงกลมให้หน่อยว่าเน้นเน้นที่สุด
ดอกจันตัวนี้แล้วบนมักตัวนี้
อ่าดอกจันนะคะ
อืม
ดอกจันคือสามหก
เออสามหก
โอ้เน้นสามหกนะคะท่านผู้ชม
เป็นหยังเป็นหยังจังลุงยุทธจังเน้นสามหก
ตาเป็นมักสามหก
มักตัวนี้
เพราะว่า
แต่ว่าตัวอื่นมันสิบ่สามารถออกว่าได้บ่
ออกก็ออกหกสาม ก็โดนโดนกันกันบ่นะก็เก้าหก
อืม เลยลุงยุทธเลยว่ามั่นใจว่าน่าจะเป็นหกสามหลายกว่าแม่นบ่
เออนี่มันใจตัวนี้เออถูกต้องมันใจตัว
ถ้าจับคู่แล้วแล้วก็น่าจะเป็นสามหกหลายกว่า
เออมักตัวนี้หลายกอ
ตัวอื่นน่ะนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ให้หกคู่นี่ก็สามารถออกได้เบิดทุกคู่เนาะเพราะว่ามันเป็นเลขของมือวันศุกร์อยู่แล้ว
สามารถออกได้เบิด ถูกต้อง
ครับแต่ว่าส่วนตัวของตายุทธจะบอกว่าชื่นชอบเป็นสามหกน่าจะมาหลายกว่า ถ้า
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์หลายกอก็จะไป
ครับถ้าตีเปอร์เซ็นต์ให้ก็ประมาณเก้าสิบเป็นบ่
<laughs> พูดละ
ค่ะ
<laughs> ครับผม
ตัวเลขของคุณตายุทธนะคะ
ตาม ตามจริงมันจะมีหกคู่ครับท่านผู้ชมถ้าจับออกมันจะได้หกคู่ครับแต่ว่าตายุทธบ่เขียนอีกเพราะว่า
เออ เออสามเก้าเก้าสาม
สามหกเน้นสามหก
มักแค่นี้ครับผมมักแค่
เออ
นะคะ
นี้คือสามหก สามหกหกสามแต่ว่าตัวที่เน้นที่สุดๆก็คือสามหกครับท่านผู้ชม
เออก็สามเก้าอยู่ซ้ำไกลกันจีนั่น
นี่ครับ มาเห็นกันจะจะมาฟังกันให้ได้หูเลยครับท่านผู้ชมว่า
สามเก้า เก้าสาม
คุณลุงยุทธเพิ่น เน้นให้ตัวใดจังสีนะครับ
มันก็หก หกคูณมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เพราะว่ามื้อนั้นยังบ่ทันได้ชัดเจนทอมื้อนี้ครับผม
สามหก
เออ นี่หนึ่ง
สามเก้าเก้าสาม
เออ เออเขาจำนวนในสามตัวนี่เราจะไป
ครับ
มั่นใจคัก
มันจะก็มันตามรักแต่เขามันออกมันจึงออกไปสี่นี่ออก
คุณตามั่นใจบ่คะงวดนี้คะ
ก็ว่านจึงเข่าอยู่นะ
มากะเฮ็ดมากคุงวดกะ
ก็เข่าตลอดเนี่ยเขาเจ้าผม
พลาด เข้าตลอดบ่
เออเขาเจ้าผมบ่มักเบิดบ้านเบิดเรียกเขาเจ้าฝันไม่ว่า
โอ
สาใจบอ้กออกเจ็ดศูนย์ออก
<laughs> เขาเจ้าบ่มักนำบางคนก็ได้ว่าติ
โอ้มาเขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าฝันครับมึง
งวดต่องวดก่อนบ่ต้องหมุนแม่นบ่ตายุทธ
อ๋อ
เออ
งวดก่อนบ่ได้หมุนเลยแม่นบ่
โอ้ยหมด
บ่ได้หมุนเด้
มันสิหมุนจังได๋พอสี่เจ็ดศูนย์ก็ออกเจ็ดศูนย์นี่เนาะ
เออ
สี่เจ็ดศูนย์นะคะท่าน
ครับ
งวดนี้ก็สามหกเก้า
ผู้ชม
อ๋อแต่ว่าตัวนี้มันจะอยู่หน้าคล้ายๆว่าได้หมุน
หกเก้าเก้าหกสามหกกับ
เออ
ครับ
หกเก้าเนาะ
เออเออนี่นะ
สามหก
งวดก่อนสี่เจ็ดศูนย์มันออกสองเจ็ดศูนย์มาล่ะ
ครับ ครับแมน
วันนี้มันสามหกเก้า
ครับ
นี่อันนี้อันนี้ก็มันมาหกสามหกบัด
อืม อืม ถ้าถ้ามากก็จะเป็นสามหกครับท่านผู้ชม
มาถึงรอบสามหกเก้านะครับเนาะ
เออนี่ล่ะก็สามหกเก้า
ครับ
ที่บอกเป็นละไม่ได้ยับใช้ของเลขประจำวันเนาะ
ลดลงมาแต้มหนึงอันนี้ลดลงมาแต้มหนึง
เลขประจำวันเนาะ
แม่นบอกคุณตาลดลงมาแต้มหนึงสี่ก็เป็นสามหกเก้ากับเจ็ดศูนย์ไหม
จักแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชม
จากเจ็ดศูนย์ลดลงมาหกสิบเก้าเห็นไหม
คุณตายศเพิ่นกะเน้นให้นะครับ
นะคะ
เป็นเลขสามหกหกสาม
เนาะค่ะคุณตา น่าจะเป็นตัวนี้นะคะ
หกเก้าเก้าหกนะครับ
เป็นตัวเลขโชคลาภนะคะที่เพิ่น
สามเก้าเก้าสามครับ
เอ่อคุณตาก็แบ่งปันนะคะ
นี่ก็เป็นเลขสูตรคำนวณของคุณตายุทธนะครับ คุณตายุทธก็มั่นใจมากแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเลข
มื่อนี้เจ้าไปใส่มาตา เจ้าไปใส่มา
ประจำวันวันศุกร์นะในเลขสาม
สวนมาที่สวน
มาแต่สวนบอก
ตัวนะครับ
เออ
โอ้คนมาหาหลายบอกให้ถามแน่คุณตา
มันมีไปมีมันกำมาถามอยู่นี่ล่ะมือวานนี่พอยีถือเลขนะพอยีมาถามเลข
เพิ่นเบิ่งคลิปบอกเพิ่นเบิ่งในคลิปเจ้าบอก
เขาบอกนี่เขาก็เตรียม้มาเลยมันไปมาเอิ่นอยู่นี่ปิดประตูอยู่เอิ่น
โอ โอ้ ค่ะ
นอนอยู่ทูสถานที่
ค่ะ จ้า
พอออกมามาหยังแล้ววะ
เพิ่นว่าหยัง
อยากเลยเลขน้ำ
นี่เองนะ
โอ้อยากได้เลขนำ
ไอ้เลขเอาไปมาเลยนี่ไอ้
โอ้บ่แม่นบ่แม่นสิบ
ให้ตัวเก่ามันบ่เจ้าให้ตัวเก่ามันบ่
ไอ้ตัวนี้แล้วไอ้สามหกเก้า
สามหกเก้ามันบ่คะ
เออ
บ่แม่นสิบบันซาเด้อครับท่านผู้ชมนี่โอ้ยดังทั่วประเทศเด้อครับ ตายุทธตายุทธ
เอาคนเบิ่งเจ้าเป็นแสนผู้ใดตา
นะ
ลุงยุทธนี่
เขาเว้าให้ข่อยไหมเว้ากับเล่ามันมวนเนี่ยเอาเขาก็เคยหยอกเล่าจังสี่เนาะพี่น้องข่อยเนาะ
ก็ ธรรมดา
มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะสรุป
เออ
อย่าถือซาเด้อค่ะท่านผู้ชมเจตังขอโทษขออภัยคันเว้าอันหยอกคนหลายๆกันได้ค่ะ
ให้ฟังครับผม สรุปให้ฟังเนาะ ตามจริงนี่ยังงวดก่อนนี่ที่ลุงยุทธเพิ่นเขียนให้ครับเป็นสี่เจ็ดศูนย์กับปรากฏว่าบ่ต้องหมุนเล่นครับเพราะว่ามันออกเจ็ดศูนย์ตรงๆเลยครับเพียงแต่ตัดกันเป็นตรงๆแต่งวดนี้ตายุทธเขียนให้เป็นสามหกเก้า
เป็นเลขสูตรของคุณตายุทธนะครับ
ซึ่งตายุทธจะหมุนให้เป็นหกคู่ครับเห็นบอกครับท่านผู้ชมเป็นหกคู่แต่ว่าที่ตายุทธเขียนดอกจันใส่นี่ก็คือหมายความว่าเน้นครับผม
สามหกเก้า เป็น
ตัวที่ชอบมากๆน่าจะมา
หกสาม
กว่าทุกๆตัวครับผม
เก้าเก้าหก
ก็จะเป็นสามหก
สามหกกับสามเก้าเนาะ
สามเก้าเก้าสามนะครับ
เออ เออ
แม่นบ่
แล้วก็ย้ำนะครับออกมา
เอามา
สามหกเด้อครับท่านผู้ชมที่ตายุทธบอกว่ามันน่าจะมาประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ล่ะครับ
สามหกกับสามเก้านะคะท่านผู้ชมสำหรับคุณตาเพิ่นว่า
จำวัน
ภายในหกจุดนี่
ต้องตัวนี้แน่ๆมั่นใจ
จดไว้เด้อครับ
เนาะ
เพิ่นก็ว่ามันออกคู่งวดมันบ่เคยผ่านจากงวดแม่นบ่ตา
ทางงวด หกเมษายนสองห้าหก
บ่บ่ผาดจัง
มันเข้าคู่งวดเลยแม่น
สี่ครับ
เขาเขา
บ่
ถ้าท่านผู้ชม
สองตัวสามตัวแล้วคันบ่เขาคันสิมีตัวหนึ่งไปน้ำด้วย
เอาครับท่านผู้ชมพอเที่ยงกา เดินทางมาติดตามเอาไป
ฮะ
คันบ่เขาคันสิมี
ฝากท่านผู้ชมแฟนช่องแล้วครับเพราะว่าได้สัญญาไว้ว่า
มีจำนวนสามตัวไปน้ำ ไปโรดนะวันที่หนึ่ง
พอเที่ยงว่า
ต้องมีตัวเคาะไปอยู่
สิไปติดตามตัวเลขครับ
ครับ
ลุงยุทธเอามาให้ท่านผู้ชมเนาะ
ถ้ามันบ่เข้านี่
บัดนี้ก็มาเห็นกันแบบจ้าๆเลยครับ
ถ้ามันถ้าว่าบ่เข้า
มันจะมีตัว
อธิบายแบบตัวชอบ
ในตัวในจำนวนสามตัวนี่
ชื่นชื่นชอบตัวชื่นชอบของตายุทธเลยครับผมก็คือสามหกนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ถ้าบ่เข้าหายไปเบิดตัวแต่อันนี้มันมีตัวใดตัวหนึ่งเกาะไปน้ำลอยไปน้ำ
ต้องเกาะเกาะไปน้ำอยู่
จะเป็นตัวที่ชื่นชอบนะครับแต่ว่าน่าจะมากครับผม
เลขใกล้
ตายุทธว่าน่าจะมากก็คือสามหกครับผมมีประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนมากเป็นบน
เออส่วนมาก
ถ้าเป็นตัวอื่นก็น่าจะเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างสี่นะครับท่านผู้ชม
แนวทางเลยค่ะเด้อ
ถ้านั้นถ้าว่าท่านใดอยากได้เป็นแนวทางที่ว่าตัวเด็ดๆกับเบิ้งเอาครับก็คือสามหกนี่แหละครับ
มันมีอันที่ใส่ละเฮือน นั่นแม่หนู
จะมีสามหกหกสามหกเก้าเก้าหกสามเก้าเก้าสามเนาะ
เป็นลำไย
ครับผมท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ดา channel นี้ด้วยครับท่านผู้ชม
บ่แล้วบ่จัก
เพราะว่างวดนี้เป็น อีกงวดหนึ่งที่ตายุทธเพิ่นคำนวณให้ละตรงเป๊ะเป๊ะล่ะพอเที่ยงก็จะเดินทางมาติดตาม
ไปลงไป
ตัวเลขกับตายุทธให้ท่านผู้ชมอีกครั้งต่อๆไปครับผมคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ก่อนหอดเฮือนอัน เฮือนเอาไว้ก่อนหอดเฮือนเอาไว้บ่
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน
อยู่หน้าเฮือน
จงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บครับผมมีเงิน
อยู่หน้าเฮือนเอาไว้บ่
เออไปอยู่พุ่น
ใส่กันสุผู้สุคนมันหมานเด้อครับ
ไปอยู่พุ่น
นี่ครับ
อยู่มุมเดียวกันก็เฮือนเอาไว้บ่
เออหน้าเฮือนบ่หน้าเฮือนนี่
ลุงยุทธสูตรหวยคำนวณเด็ดๆนะครับท่านผู้ชม
ยายเล็กนั่น
หน้าเฮือนอเล็ก
เออ เข้าไปนี่ก็ย่างไปเงินเฮือน
โอ้